สวัสดีทุกคน ผม Keng Kero นะครับ โทรศัพท์ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่สำคัญมาก ๆ ต่อประชากรโลกในปัจจุบันนี้ โทรศัพท์สามารถทำได้หลายรูปแบบ เช่น ถ่ายรูป โทร หรือจะทำอะไรก็ได้แล้วแต่ตามใจ และโทรศัพท์นั้นมีหลากหลายราคาเลยแหละ ตั้งแต่ราคาถูกไปจนถึงราคาแพงๆ และในคลิปนี้ก็คือ 5 อันดับโทรศัพท์ที่แพงที่สุดในโลกประจำปี 2021 จะเป็นยังไง ไปรับชมกันนะครับ อันดับที่ 5 Tonino Lamborghini Smartphone Alpha 1 Gold Premium เป็นโทรศัพท์ระดับพรีเมียมที่ค่อนข้างมองจะเป็นเช่นเดียวกับ T1000 บอททางอารมณ์ชั่วคราวของจากภาพยนตร์เรื่อง Terminal 2 โทรศัพท์นี้ยังใช้เศษโลหะเหลวที่ให้คุณสมบัติพิเศษความแข็งแรงสูง ทนทานต่อการกัดกร่อน น้ำหนักเบา และอ่อนตัว วัสดุนี้ทนทานกว่าไทเทเนียม และมักจะใช้เครื่องมือผ่าตัดซูเปอร์คาร์และไม้กอล์ฟระดับพรีเมียม นี่คือสมาร์ทโฟนที่เร็วที่สุดในรายการนี้ด้วยโปรเซสเซอร์ Qualcomm Snapdragon 820 รับรองโดย4 GB RAM ที่เก็บข้อมูลบนเมนบอร์ด 64 GB และระบบปฏิบัติการ Android ขนาดหน้าจอ 5.5 นิ้ว บริษัทได้เลือกที่จะใช้หน้าจอ AMOLED พร้อมการป้องกันแบบ Gorilla Glass 4 และการเคลือบแบบพิเศษที่กันน้ำและรักษาไวแม้มือที่เปียก โดยราคาของโทรศัพท์รุ่นนี้อยู่ที่ 2,500 ดอลลาร์สหรัฐ ตีเป็นเงินไทยคือ 84,470 บาท อันดับที่ 4 Gresso Regal Gold Limited Edition Gresso เป็นที่รู้จักกันดีสำหรับเคสสมาร์ทโฟนในแบบฉบับของเขา และพวกเขาก็ได้สร้างกลุ่มสมาร์ทโฟนสุดพิเศษ โดยผู้เชี่ยวชาญสร้างขึ้นโดยใช้วัสดุที่มีค่ารวมถึงทองคำสมาร์ทโฟนสุดหรูเหล่านี้เป็นงานศิลปะ นอกจากนี้พวกเขายังมอบอะไรที่มากกว่าสิ่งที่แบรนด์หรูระดับพรีเมียมสัญญาไว้ นอกจากระบบปฏิบัติการ Android แล้ว โทรศัพท์รุ่นนี้ยังมาพร้อมกับส่วนประกอบฮาร์ดแวร์ที่ต่ำต้อย แต่สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ Serial Number จะไม่ซ้ำใครนั่นเอง โดยโทรศัพท์รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ 6,000 ดอลลาร์สหรัฐ ตีเป็นเงินไทยประมาณ 202,700 บาท อันดับที่ 3 Verage 2 Signature Touch Pure Jet Lizard สมาร์ทโฟนที่ทำด้วยมือนี้มีหนังเจ็ตจิ้งจกด้านหลังอยู่ในฝากล่องไทเทเนียมเพื่อความทนทานและรูปลักษณ์ที่สวยงาม ตอนนี้โทรศัพท์นี้มีไว้สำหรับคนรักสมาร์ทโฟนอย่างเคร่งครัด เนื่องจากคุณสมบัติของฮาร์ดแวร์ที่น่าสนใจ โทรศัพท์รุ่นนี้ใช้ระบบปฏิบัติการ Android และทำงานบนโปรเซสเซอร์ Qualcomm Snapdragon 810 พร้อมกับ4 GB RAM ที่เก็บข้อมูลภายใน 64 GB มาพร้อมกับกล้องหลัง 21 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับเซลฟี่ 2.1 ล้านพิกเซล อุปกรณ์หรูหราที่มีขนาดหน้าจอ 5.2 นิ้ว โดยโทรศัพท์รุ่นนี้มีราคาอยู่ที่ 3,350 ยูโร ตีเป็นเงินไทย 450,900 บาท อันดับที่ 2 Vertu Signature Quartz de Paris Red Gold ความหรูหราและคลาสที่ไหลล้นออกมาจากโทรศัพท์นี้ได้จากร่างกายที่ทำด้วยมือไปจนถึงงานศิลปะห่อหุ้มอุปกรณ์ทั้งหมด Vertu Quartz ทำจากทองคำ 18 กะรัตบริสุทธิ์ไม่เหมาะกับคนใจเสาะออกแบบเป็นเพียงแค่ซิมโฟนีเขียนด้วยโลหะและหนัง อุปกรณ์ลายเซ็น Vertu สัญญาว่าจะให้มีคุณภาพเสียงที่ดี แต่ละหน่วยงานทำด้วยมือในอังกฤษโดยใช้เทคนิคการผลิตที่ช่างนาฬิกาสุดหรูปฏิบัติตาม โดยโทรศัพท์รุ่นนี้มีราคาอยู่ที่ 31,000 ยูโร ตีเป็นเงินไทย 147,180 บาท อันดับที่ 1 Goldvish Eclipse Diamond Heaven Royal Orange Cave โทรศัพท์รุ่นนี้มีเพชร 360 เพชร ที่เป็นชิ้นส่วนของเพชรที่ตั้งอยู่ในสแตนเลส 316L ที่มีความทนทานที่ไม่มีใครเทียบได้ และต้านทานต่อการเสื่อมเสีย ด้วยร่างกายที่สร้างขึ้นจากเหล็ก 316L มาในแบบฉบับด้วยหนังลูกบัวหรูหรากลับมาในสีส้มที่โดดเด่นสง่างาม เพื่อความทนทานที่เพิ่มขึ้น มีกรอบอลูมิเนียมแบบอโนไดซ์คุณภาพสูงที่มีหน้าจอสัมผัสขนาด 5.5 นิ้ว ซึ่งใช้พลังงานโปรเซสเซอร์ Qualcomm Snapdragon แบบ Quad Core พร้อมกับที่เก็บข้อมูล 64 กิก โทรศัพท์รุ่นนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสมองที่เท่าเทียบกับความงามและสไตล์ มีการติดตั้งกล้องคู่ 13 ล้านพิกเซลที่ด้านหลัง และกล้องหน้า 5 ล้านพิกเซล โดยโทรศัพท์รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ 31,200 ยูโร ตีเป็นเงินไทย 153,900 บาท เป็นยังไงกันบ้างกับ 5 อันดับโทรศัพท์ที่แพงที่สุดในโลกประจำปี 2021 หากผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับไปเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายไว้เจอกัน Let's get it.